iPhone 7 นะครับ เครื่องนี้เนี่ยจะติดสัญญา 1 ปีนะครับ ถ้าลูกค้าย้ายค่ายเบอร์เดิมเนี่ยจ่ายเพียง 1,990 บาทค่าเครื่องนะครับ บวกกับอีก 1,000 บาทเป็นค่าล่วงหน้าของบริการรายเดือนนะครับ ก็สามารถที่จะรับเครื่องได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DOODENstudio นะครับผมบรรยากาศแบบนี้นะครับน่าก็จะอยู่ในสตูดิโอของผมนะครับผมจะมีทั้งช่องนี้แล้วก็ช่องดูดีนะครับใช้สตูเดียวกันนะครับ มันก็จะฉากคล้ายๆกันนิดนึงนะครับ ที่ผมจะมาอัปเดตข่าวคราวก็คือ มันมีมือถือรุ่นหนึ่งครับ ซึ่งรองรับเฉพาะเครือข่าย True Move H เท่านั้นนะครับ คิดว่าหลายๆ คนต้องสนใจแน่ๆเลยนั่นก็คือ iPhone 7 นะครับ เครื่องนี้เนี่ยจะติดสัญญา 1 ปีนะครับ หรือว่า 12 เดือนนะครับผมเขาเขียนใบโฆษณาว่า ถ้าลูกค้าย้ายค่ายเบอร์เดิมเนี่ยจ่ายเพียง 1,990 บาทค่าเครื่องนะครับ บวกกับอีก 1,000 บาทเป็นค่าล่วงหน้าของ บริการรายเดือนนะครับ ก็สามารถที่จะรับเครื่องได้เลยนะครับ เอาง่ายๆว่าถ้าใครที่ย้ายค่ายเบอร์เดิมเนี่ยอยากจะได้รุ่นนี้นะครับ พกเงินไปศูนย์ True Move H นะ 2,990 บาทก็ได้เครื่องมาเลยนะครับ ส่วนสเปคของตัวนี้นะครับก็คือความจุ 32 นะครับ ผมว่าถ้าเป็น 32 ในยุคนี้มันก็แบบค่อนข้างที่จะน้อยมากๆเลยนะครับ อาจจะซื้อมาไว้สำหรับใช้ฟังก์ชันบางอย่างของ iOS นะครับ หรือว่าแบบเป็นคนที่แบบอยากจะทดลองใช้ iOS อะไรอย่างเงี้ย ส่วนตัวผมนะครับผมคิดว่า 32 กิกเนี่ยมันค่อนข้างน้อยนะครับ เวลาที่แบบเราลงเกมหรือว่าลงแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยมันก็จะเต็มนะครับ โดยเฉพาะบางคนที่แบบว่าชอบในเรื่องของการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะครับ น่าจะไม่พอนะครับ แล้วอีกอย่างคือ iPhone เนี่ยมันไม่สามารถที่จะเพิ่ม Memory Card ได้นะครับ มันจะต้องอัปโหลดขึ้นไปบนคลาวด์เท่านั้นนะครับ สัญญาที่เขาผูกเนี่ยจ่ายเดือนละประมาณ 1,000 บาทด้วยนะ เราจ่ายล่วงหน้าไป 1,000 ใช่ไหมมันก็จะลดอาจจะประมาณสักเดือนละประมาณ 90 บาทอะไรเงี้ย ก็จะจ่ายอยู่ที่ประมาณเดือนละ 1,000 นิดๆนะครับ มันก็ยังเยอะอยู่นะ 12 เดือนก็ 12,000 ก็พอๆกับค่าเครื่องเลยนะครับ คล้ายๆกับแบบเราผ่อนแล้วก็มีอินเทอร์เน็ตมาให้พร้อมแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ นอกจากย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับ ก็ยังมีการเปิดเบอร์ใหม่หรือว่าเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนก็ได้นะครับ ถ้าเปิดเบอร์ใหม่กับเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนเนี่ยจะเพิ่มมาอีก 1,000 บาท ก็คือค่าเครื่องจะอยู่ที่ 2,990 บาท เพิ่มเงินค่าบริการรายเดือนล่วงหน้าไปอีก 1,000 บาท ก็คือถือเงินไป 3,990 บาท หรือว่าถือไป 4,000 นะฮะ ไปที่ศูนย์ก็สามารถซื้อ promotion นี้ได้นะครับ iPhone 7 32 กิกนะครับ ส่วนอินเทอร์เน็ตเนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ ค่าบริการรายเดือน ก็คือติดสัญญา 12 เดือนนะครับ โปร 1,099 บาท อันนี้เนี่ยมันก็เป็นโปรที่บอกว่าใช้อินเทอร์เน็ตไม่จำกัดนะครับ เป็น 4G ไม่จำกัดนะครับ ROV ไม่เสียค่าเน็ตนะครับ จริงๆมันก็ไม่ควรจะเสียอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นโปรแบบไม่จำกัด Wi-Fi ไม่จำกัดนะครับ โทรทุกเครือข่าย 650 นาทีนะครับ คือใครจะซื้อ promotion สูงกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่ผมว่าคงไม่มีใครซื้อนะ เพราะว่าไอ้ตัว 1,000 เนี่ยมันก็ครอบคลุมทั้งหมดแล้วนะครับ ในเรื่องของอินเทอร์เน็ตนะ ถ้าจะให้วิเคราะห์นะครับสำหรับผมนะครับ iPhone 7 รุ่นนี้นะครับที่ผูกติดสัญญา 1 ปีของ TrueMove H เนี่ยผมคิดว่าไม่ควรซื้อเพราะว่าอย่างที่ 1 คือความจุของ iPhone 7 เนี่ยมัน 32 กิกเท่านั้นนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ แล้วก็เอามาลงคอมเนี่ยผมว่ามันก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับ 32 ไม่พอนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือ promotion อินเทอร์เน็ตของเขาเนี่ย 1,000 กว่าบาทนะครับ ถึงแม้ว่าจะจ่ายล่วงหน้าไปแล้วได้ลดจ่ายจริงๆต่อเดือนเนี่ยมันก็พันกว่าบาทอยู่ดีนะครับ ปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้อินเทอร์เน็ตไม่จำกัดเนี่ยเราหาซื้อโปร 200 บาทต่อเดือนเนี่ยมันก็ได้แล้วนะครับ ถ้าจะซื้อนะครับอาจจะซื้อเป็น iPhone SE ตัวใหม่ไปเลยดีกว่านะครับ ได้ความจุที่เยอะกว่านี้แล้วก็ได้ CPU ที่แรงกว่านี้อีกนะครับ ส่วนอินเทอร์เน็ตเนี่ยเราก็ไปซื้อแบบโปร 200 บาท 150 บาทอย่างเงี้ยแบบไม่จำกัดดีกว่านะครับ ดังนั้นรุ่นนี้นะครับผมคิดว่ายังไม่แนะนำให้ซื้อนะครับ ไม่ควรซื้อเลยนะครับ แม้ว่ามันจะจ่ายแค่ 2-3 พันแล้วก็ได้เครื่องก็ตามนะครับ ส่วนใครที่บอกว่าคิดเห็นยังไงนะครับคอมเมนต์มาข้างล่างแล้วกันนะครับ ว่าชอบหรือไม่ชอบรุ่นนี้นะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าไม่น่าซื้อนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ช่องผมก็จะรีวิวความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ เกี่ยวกับ promotion แล้วก็ในบางครั้งนะครับ ผมก็จะมีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มือถือคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยมารีวิวด้วยนะครับ ถ้าชอบเรื่องราวเหล่านี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมยังไงไปก่อนละครับ สวัสดีครับ